มหินทราสามรุ่นจอดเรียงกันให้ดูครับนะครับรุ่นนี้ห้าสิบแรงครับ รุ่นนี้หกสิบห้าครับตัวนู้นก็เจ็ดสิบห้าครับ ไล่ไปตามแรงม้ากันเลยครับ ห้าสิบนี่มันจะเป็นรถเพลาตั้งครับระบบปิดประกบบนประกบล่างนะครับ นี่นะครับ เป็นรถกึ่งกึ่งงานนากึ่งกึ่งงานไร่ครับ นะครับ ขนาดตัวนี่จะ กลางๆนะจะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่ครับนะครับมันเป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานได้ยืดหยุ่นหลากหลายหน้างานครับ ส่วนหกห้านี่ จะเป็นรถขนาดใหญ่แล้วครับเน้นไปงานไร่เป็นหลักครับนะครับทำนาได้นั่นแหละนะครับแต่นาก็ต้องเป็นพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆหน่อยนะครับเพลาหน้าเป็นเพลาตรงครับ เพลาตรงนี่ครับ เออนะครับรถมันตัวใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะขึ้นมาอีกครับ เกียร์ก็มีให้เลือกหลากหลายกว่าห้าสิบนี่เกียร์เดินหน้าสิบสองถอยหลังสิบสองตัวหกห้าเกียร์เดินหน้าสิบห้าถอยหลังสิบห้าให้ตายสิเกียร์มันเยอะจังเลยครับตัวนี้ไม่มีเทอร์โบครับแต่ถ้าชอบความสะใจ มันนี่เลยครับเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับเป็นเทอร์โบครับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เทอร์โบซะด้วยนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันกับหกห้าครับแต่ไซส์ยางเนี่ยจะ up ขึ้นมาอีกครับ ยางหน้า เท่ากันนะครับแต่ยางหลังนี่ขอบสามสิบครับอันนี้ขอบยี่สิบแปดครับนี่ครับมันก็จะมีข้อแตกต่างขึ้นมาเล็กน้อยครับ ก็ตามแรงม้าตามราคาของมันครับนะครับถ้าชอบความสุดนี่ต้องเจ็ดสิบห้าครับเทอร์โบ สะใจครับไปฟังเสียงเทอร์โบเขาสักหน่อย มาฟังเสียงเทอร์โบครับ ได้ยินไม่ชัดหรอกครับเพราะตัวนี้มันมีระบบ อี จี อาร์ ครับ มาฟังเสียงหกห้ากันต่อครับเสียงแบบไม่มีเทอร์โบจะเป็นยังไงครับ เกียร์ไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดอ่ะว่างแล้ว เสียงมันดุดุดิบๆกว่าครับ โอ้โหเสียงแตกปลายท่อดีมากครับ เดี๋ยวห้าสิบน้อยใจมาฟังเสียงเขาสักหน่อยครับ นะครับห้าสิบครับ เกียร์ไม่ว่างสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันครับเกียร์ว่างแล้วสตาร์ท เอาเรื่องครับ